แล้ว
เพิ่ง land เพิ่ง land เพิ่งลงตอนนี้มาอยู่อยู่โคเปนเฮเกนละ
เพิ่งแล้ว เอา โอ้ตอนนี้อยู่ที่โคเปนเฮเกนเหรอคะเดี๋ยวเอารูปพี่นิพนธ์
ใช่ใช่
เอาหน้าพี่นิพนธ์ขึ้นเออเหมือนยังไม่เห็นหน้าพี่นิพนธ์เลย
เห็นดิเนี่ยพี่ยังเห็นหน้าตัวเอง
มาแล้ว <laughs> อากาศดีไหมพี่
โอ้ สิบสิบประมาณสิบองศาสบายสบาย
อุ้ยอากาศสบายทางนี้ฝนฉ่ำเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
โอ้แว่นเท่เลยนะคะพี่นิพนธ์
อืมก็ ได้พักผ่อนบ้าง
ดีเลูย
มาด มาดูสแกนเขาอยู่กันยังไง
ค่ะ บ้านบ้านเมืองที่เจริญแล้ว
ที่เจริญแล้วใช่ แต่คนเขาก็ไม่คนก็ไม่ได้อยากอยู่นะ
ถูกไหมคะ
มันสบายไปอ่ะ เวลาเกษียณเขาก็จะไปอยู่แถวแถวหัวหิน
แถวบ้านเรา
ระยองอะไรพวกนี้กันเยอะ เออพอเกษียณนะเขาจะมาอยู่บ้านเรา
อยู่แถวบ้านเรามันถูกไงคะพี่
ไปเที่ยว
ค่าครองชีพถูก
ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เขาวันศุกร์วันพีก็มีคนสักห้าคนอะไรเงี้ยแต่เขามีนะ
อืมนี่มีคนบอกว่า
เขาไม่ใช้เงินเขาไม่ใช้เงิน
อาจารย์ คนบอกอาจารย์เท่มากนี
อ๋อนะฮะ
่ แว่น
ตลาดหุ้นเหมือนเหมือนตอนกลางวันเนาะ นะ
ใช่ค่ะเดลต้าแบก
ก็ ก็เดลต้าแบกใช่ก็ตลาดเราก็เป็นก็ยังดีอย่างน้อยมันก็ ทำให้เราสามารถขายหุ้นได้บางส่วนที่ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่า
ค่ะ
เราไป bullish อ่าสองปีที่แล้วเลย bullish อเมริกาใช่ไหม ตอนนี้เรา
ค่ะ
bullish จีนอยู่ดีที่สุดอ่ะพยายามเรียนรู้ว่าถ้าเราเอาไปอเมริกาเราซื้อไปเดียวอยู่เฉยๆเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเวลาซื้อซื้อให้เสร็จอย่าไปเทรด นะครับเพราะเทรดเนี่ยโบรกเกอร์รวย
อืม
นะครับเราไม่รวย แต่เราต้องปรับคือ mindset ของเรานะฮะ
ค่ะ
อย่าง อย่างใครที่ตามมาสี่ตัวเนี่ย พี่ว่าพอร์ตน่าจะกำไรเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้อาจจะลงมาสามเปอร์เซ็นต์
ทดลองมาแล้ว
อ่า สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปดูมันหรอก ฝึกเป็นนักลงทุนหุ้นเอาไว้ลงทุน
อืม
เราไม่รู้ว่าสี่ตัวมันดีไหมแต่มันน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุด
อืม
เราไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนเราไม่จำเป็นต้องรู้นะฮะ
อืม
แต่เรารู้ว่าตัวที่นำไปตัวนี้คือ แคท แอล นะฮะ
แคทแอ
เราอาจจะต้องขาย
ล
แคท แอล ก่อนอ่าตัวที่ตามมาติดๆก็คือ ปาบา นะฮะ ปาบาเนี่ยตามตาม แคท แอล นะไม่ถึงว่าตามตำแหน่งแนวโน้มที่เราเรียนสี่บวกหนึ่งกัน
ค่ะ
ตัวที่อยู่ล่าง ล่างเลย ล่างเลยต่อไปก็เป็น ไฟไฟโฉไฟโฉอยู่ตรงตามมาตามมาไฟโฉตามมา
ค่อยโชว์
ตัวนี้ก็ พี อี สูงกว่าตัวอื่นนิดนึงนะฮะ
อืม
ตัวที่อยู่ล่างสุดก็จะเป็นไปดู
อืม ไปตู
นะครับ ไปตู้เนี่ยไปตู้
อืม
อ่าไปตู้เนี่ยก็อยู่ต่ำสุดอ่าเราเพราะนั้นเราต้องรู้ว่า ไอ้ตัวที่มันอยู่ต่ำๆนะฮะ หรือว่า เจ ดี อีกตัวอะไรเงี้ยมันมันอยู่พอมันอยู่ต่ำเนี่ย
อาเจดีย์
time frame มันมันยังไม่เบรกเนี่ย มันจะมันจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนมันเก็บของอ่ะนะฮะเขาเรียก
ค่ะ
ถ้าใครเรียนสี่บวกหนึ่งก็คือเป็นอ่า เป็นเขาเรียกตำแหน่งสำหรับการสะสมหุ้น นะครับแสดงว่าไปตูเนี่ยยังสะสมหุ้นอยู่เลย
อืม ค่ะ
เออ ส่วนตัวของ แคท แอล ก็ครูดขึ้นสวรรค์ไปไปขายละ เราเราต้องรู้ว่าเราจะเล่นอะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้เราได้เราอย่าไปดูมัน นะฮะ
อืม
เราอย่าไปสนใจมัน แล้วเราบางคนก็มีตัวเดียวมีสี่ตัว
ค่ะ
บางคนอาจจะมีห้าตัวถือเช่นเซนอยู่ก็โอเคนะ
อืม อืม ๆ
บางคนอาจจะหกตัวเอา เจ ดี ใส่เข้าไปแต่ก็ต้องรอนะเพราะ เจ ดี เนี่ยจะ
ค่ะ
เหวี่ยงแรงเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
คือถ้าเราเล่นหุ้นเป็นรายวันเนี่ยสุดท้ายเราจะไม่ได้อะไร
ค่ะ
นะครับไม่ว่าหุ้นนั้นจะขึ้นไปกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะไม่ได้อะไรแล้วเราก็จะไปติดดอย
อืม
อันนี้ธรรมดาเลย
ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนทุกคนนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บทเรียนของเราถ้าไปเทียบกับทองคำ เมื่อคืนก็มีพี่ไรท์แล้วก็ใน คิว คิว พี ก็มีคนโพสต์มานะ อุ้ยลงลงหนักเลยพี่พี่ก็ถามอะไรลงหนักอ่ะ คนก็บอกทองมั้ยเฮ้ย แล้วมันลงมาแล้วพี่ก็บอกก็ลองไปดิ ลงมาก็ลองไปดิ
<chuckles>
แต่เขาพูดเหมือนว่าโลกจะแตกอ่ะพี่ก็เลยบอกว่าคุณผิดกฎ คิว ไอ คิว พี นะ คิว ไอคิว
อืม
พี เนี่ยห้ามโพสต์ ห้ามโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่แสดงความกลัวทางจิตวิทยา
อา ปลุก
หรือความโลภทางจิตวิทยาเออ
อืม อืม
คุณต้องไปจัดการตัวเองของคุณที่บ้านคุณที่วัดของคุณ
อืม
คุณไม่ต้องมาแสดงความกลัวความโลภของคุณให้ออกสื่อมวลชนให้คนอื่น ที่มันเป็น เขาเรียกเขาเรียกจิตวิทยาหมู่อ่ะ
ค่ะ
มันมีผลกับคนอื่นนะที่พูดตรงๆเออคุณกลัวคุณก็ไปกลัวไปเข้าส้วมเลยคุณไปคุณไม่ต้องมาโพสต์
อืม อืม
อันนี้กฎของ คิว ไอ คิว พี เลยเพราะมันจะไปกระทบกับคนจิตอ่อนน่ะ
ค่ะ อืม
ถูกไหม แล้วของพี่นี่ ไอ คิว พี ที่เป็นลูกค้าพี่นะ
ค่ะ
ถ้าทำอีกนี่พี่ถอดออกเลยนะพี่ไม่ให้เข้ามาเลยนะ
อืม
พี่ถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงมากแล้วคุณคิดดูดิ คุณไปอยู่ในกลุ่มไลน์มีคนแบบ กระจองงอแงหุ้นลงกับโวยวายกันแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
มันจะ ตื่นตระหนกกัน
คุณก็เสียคุณก็ตื่นตระหนกอ่า
อืม ค่ะ
ภาวะแบบนี้มันต้องไปแก้ไข
อืม
จิตวิทยาตัวเองนะฮะ ไม่ไม่ต้องมาแสดงออกอะไรให้คนอื่นเขาตื่นตระหนกไปด้วยมันมีมันจะมีบางคนที่เขา บางคนเขาก็มาใหม่อยู่เขาก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ชอบโพสต์แบบ อุ้ยไม่ไปแล้วไปอะไรนะ ลงแล้วลงแรงแล้วแรงเลยมือว่าลงสองช่อง
<chuckles>
เอออย่างวันเนี้ย
ทนรวยค่ะทนรวย
อุ้ยลงแรงเลย นะครับ
ทนรวย
ควายโชว์ลงแรงเลยสองเปอร์เซ็นต์ แม่งสามวันแม่งขึ้นมาสามสิบเปอร์เซ็นต์ลงสองเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นไรไปอ่ะ
อืม
เออจะมีคนพวกเนี้ย
มาก
เยอะมากนะฮะ เขาคุณก็ไปไปเล่นหุ้นของคุณ แล้วก็พอร์ตพังไปอะไรไปก็ของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องมาทำให้คนอื่นก็พังด้วย อันนี้อันนี้พี่พี่พูดใน
ค่ะ
เค โอ คิว พี นะ
อา
ใช่ อาจจะมีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่มาสมัครเข้ามาใหม่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เอาวัฒนธรรมที่อื่นมาใช้ ซึ่งที่เราไม่ยอมเลยนะ
อืม
คุณจะเป็นลูกค้าพันล้านหมื่นล้าน พี่ตัดออกนะพี่ไม่เอาเลยเพราะพี่ถือว่าคุณเป็นภัยกับคนอื่น
อืม อืม เหมือนแบบเรามาปรับ
ครับ
ปรับ mindset กันใหม่แหละเนาะเวลาเราเข้ามา
คุณต้องปรับ mindset เรื่องเนี้ย เรื่องจิตวิทยาเนี่ยคุณไปเรียนเรียนกับเราแต่คุณต้องไปแก้ไขเองที่บ้าน
อืม
คุณจะหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อปราโมทย์ไหม คุณจะเอาพระอะไรอ่ะ คุณจะเอาศาสดาองค์ไหนอ่ะคุณก็ไปหาวิธีปรับจิตของคุณให้มันนิ่งแล้วคุณก็เรียนรู้ว่าอ๋อตราสารทุกชนิดมันมีขึ้นมีลง
อืม
คนที่ถือทองมาจากพันหก บางจังหวะเขาต้องทนทองลงสี่ร้อยเหรียญนะ
อืม
ก็ไม่เห็นตายเลย
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
ก็ก็ถือมาได้ เออไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วไปเอากราฟเออมันมีบางคนโพสต์เอาเอากราฟสามนาทีแล้วก็อุ้ยลงลึกเลย แม่งเนี่ยมันเอากราฟห้านาทีมาโพสต์มันจะบ้าเลย
อ๋อ กราฟ สอง นาที ห้า นาที <chuckles>
เออมันก็ดูยาวเลยใช่ไหม แล้วก็ตกใจเองเออไม่ไม่มีความเข้าใจก็
อืม อืม
เรียนรู้ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอเรามีวิชาพื้นฐาน วิชา fund flow วิชาเทคนิค แต่วิชาหนึ่งอ่ะที่มันทำให้คนสอบเมื่อไหร่ก็ไม่ผ่านคือวิชาจิตวิทยาการลงทุน
แล้วคนชอบมองข้ามวิชานี้มาก ๆ ด้วยเนาะพี่นิพนธ์
คนไม่สนใจด้วยคือความโลภความกลัวตัวเองเขาไม่สนใจด้วยเพราะเพราะนั้นมันก็เลยเป็นเหยื่อไง
คนไม่สนใจ แต่เป็น จุด สำคัญ อืม
อ่ะวันวันนี้พี่ทองเป็นยังไง
อืม
พี่ก็บอกแถวเนี้ยมันไม่ใช่ลองแล้วจะมาถือยาวใช่ไหม ไอตอนเขาลองกันตัวนั้นน่ะถามนี่อ่ะใครอยู่จาก คิว พี หรือสี่บวกหนึ่งคุณเสียวไหม
อืม
คุณกลัวไหมวันนั้นที่คุณลองตัดใจลองขณะที่มันเป็นแท่งแดงใหญ่อ่ะ
ค่ะ
สามสองเจ็ดสองอ่ะ
อืม
คุณลองกลับไปย้อนดูวันนั้นน่ะ
อืม
วันนี้มันตรงกันข้าม
อืม
วันนั้นน่ะคุณกลัวแต่คุณทำไปด้วยความกลัวแต่คุณทำไปเพราะคุณเชื่ออาจารย์อาจารย์บอกทำเลยเบสเลย
ค่ะ
ได้ค่าเรียนแน่อ่า
อืม
เอาความโลภมาหลอกคุณก็ทำกันไปบางคนก็ห้าคอนเฮ้ยห้าคอนตัวนี้ได้ไปกับล้านแล้วนะ เออ
อ๋อ
เห็นไหม พอเราเราไปนึกถึงวันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ย
ขอใช่
วันเนี้ย มันต่างกันไง วันนั้นเนี่ยมันอยู่บนอะไรมันอยู่ในเหวลึกเลยวันนี้มันขึ้นมาบนดอย นะฮะคุณต้องกลับไปทำตัวนั้นให้ได้แล้วคุณไม่ต้องรอนะ คุณไม่ต้องรอมันจะกลับไปที่ไอ้สามสองเจ็ดสองอีกมันไม่มีทางลงไปอีกแล้วฮะ
ค่ะ
นะครับมันจะจบที่เท่าไหร่เดี๋ยวมันก็มีสัญญาณ reversal
อืม
แล้วคุณจะเล่นรอบหรือคุณจะ run trend
อืม
run trend นี่ไม่ถึงว่าคุณมายาวเลยจากอ่ะสามสองเจ็ดสองก็ได้ สามสองเจ็ดสองนี่ก็ถือว่าเล่นรอบนะ
ค่ะ
เออ เออแบบนี้ คือเราต้องเข้าใจที่สำคัญที่สุดคือกลยุทธ์ของเราที่เราวางไว้
ค่ะ
ทีนี้จิตของมนุษย์เนี่ยมันมันมันต้องมันต้องแยกให้ทำให้ได้แบบ เออขายได้กลัวลงขายไปเดี๋ยวมันขึ้นอีกทำไง คุณก็เอาพอร์ตนี้ถือยาวใช่ไหม แต่ถ้าไม่ขายล่ะเดี๋ยวมันลงมาทำไงคุณก็เอาพอร์ตสั้นมาเล่น
ค่ะ
อะไรยาวๆคุณก็ถือเยอะๆอะไรที่มันเล่นสั้นคุณก็ถือน้อยๆคุณก็เล่นน้อยๆ
ถือน้อยๆอืมอันนี้ทำง่ายอะไรยาวๆถือเยอะ
ใช่ ใช่ อ่ามันหลักการของ ของหุ้นเหมือนกันถูกว่าคุณอยากจะเทรดหุ้น ดี อาร์ ใช่ไหมคุณต้องเก็งว่าพรุ่งนี้มันจะโดดขึ้นหรือโดดลงมันจะเป็นแบบนั้นเสมอนะ
ๆอืม
เออเวลาคุณเล่น ดี อาร์ ฮ่องกงอ่ะคุณต้องเก็งให้ได้คุณเก็งไม่ได้คุณก็เล่นไม่ได้ใช่ไหม
อาใช่
ใช่แต่พรุ่งนี้โดดขึ้นโดดลงวะอะไรเงี้ยคุณก็ไปเก็งเอาแล้วกันนะฮะ แล้วพอ
คนจะติดจากหุ้นไทยไปอะเนาะพี่เนาะ
ใช่อย่างอย่างเมื่อวันก่อนใช่ไหม ฮ่องกงปิดไม่ขึ้นไปแปดเปอร์เซ็นต์เนี้ย คุณก็เลือกขายดิแล้วก็วันนี้คุณก็ซื้อกลับดิก็จบละ
อืม
ใช่ไหม ตกใจก็ดูว่า หลุดสิบมันยังวะ มันมันใน status บาง status อะไอ นะครับ
ค่ะ
ที่เราไม่ได้ขายอะแต่มันลงมามันลงมาสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ แล้วพี่ถามว่าไอ้มันขึ้นมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันลงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะเราถามว่ามันหลุดสิบมันไหมถ้าไม่หลุด
ไม่หลุด
ก็ไม่ต้องขาย
ก็ชิลไป <chuckles>
ก็ก็เลยก็ไม่ต้องเออก็ชิวไป อ่าเอาว่าแม้คนไปซื้อที่ดอยเลยแล้วมันลงไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าต้องขายไหม ก็ไม่เป็นไรก็เราซื้อผิดจังหวะเอง ถูกไหมแต่มันไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ทำ
อืม ค่ะ
new high เพราะหุ้นตลาดจีนมัน bullish เอาไปฮะเศรษฐกิจจีน bullish จีนกำลังจะขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลก
อืม อืม
พี่พี่ไม่อยากพูดรายละเอียดให้ฟังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาแย้งอะไรเต็มไปหมดหาว่าไปไปแบบว่า ไปแบบซูฮกจีนนู่นนี่นั่นอะไรอีกนะฮะมันไม่ใช่มันเป็นวิชาความรู้ทั้งหมดที่เราใช้กันนะฮะ
อืม
แต่วิชาแรกที่ทุกคนต้องไปฝึกทำก็คือจิตวิทยาการลงทุนอย่ากลัว นะครับ
อืมค่ะ
อ่าใครที่กลัวดูกราฟมันนะฮะใครเทรดเก่งดูกราฟ day
สิบมันใครกลัวดูกราฟมันใครเทรดเก่งดูกราฟเดี๋ยวอืมโน้ตไว้ก่อน
ใช่ใช่ แล้วถ้าใครถามไปถามมาคือไม่ต้องดูอะไรดูใจตัวเอง ถามตัวเองว่าสมควรจะเข้ามาตลาดแห่งความโลภความกลัวไหม นะครับเพราะมันสามารถบอกได้เลยว่ายังไงคุณก็หมดตัว มันไม่ใช่วิชาพื้นฐานมันไม่ใช่วิชาเทคนิค มันเป็นวิชาจิตวิทยาการลงทุนวิชาเดียวที่ทำให้คุณผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ นี่ จิตวิทยาทุกคน นี่มีคนบอกว่า ตอนนี้กำไรบาบา สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปตู้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
อ่า
นี่
อ่ามันอยู่ที่ว่าคุณดีใจป่ะ
ใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าดีใจค่ะ อันนี้แบบยัง
ไม่ใช่ ไม่ไม่พี่พี่กำลังบอกพี่กำลังถามเพราะว่าคุณรู้สึกดีใจไหม
อืม
ถ้าคุณรู้สึกดีใจนะเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ แต่คุณยังไม่ได้กำไร แม้คุณบอกสี่สามเปอร์เซ็นต์ชั้นขายแล้ว จำไว้เลยนะครับตราบใดคุณยังไม่ได้เดินออกจากวงการนี้นะคุณอย่าเพิ่งคิดกำไร
อืม
แล้วมันจะบรรลัยตรงไหนไหมตรงที่คุณคิดว่าคุณเก่ง
อืม อีโก้มาเลยนะคะ
มันจะแสดงออกโดยการไปเดี๋ยวนี้ก็ไปโพสต์ในนู่นนี่นั่นทำตัวเป็นแบบว่า เป็นตัวที่แบบว่ากูเก่งกูรู้ไปหมดอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
อันนั้นก็คุณก็จะเริ่มวินาศสันตโลนะฮะอ่าถ้าใครยังไม่เคยเจอ ยังเล่นหุ้นอยู่น้อยๆหาเงินมาได้ระดับระดับล้านระดับแสนเนี่ย อ่ะก็ลองดูว่าจริงไหมนะฮะ
ค่ะ อ่า
นะครับ คุณคุณลองดูเลยว่าว่าจริงหรือไม่จริงนะครับว่าที่ที่เราพูดเนี่ยจริงไหม
ติด อืม
คุณล้มได้ในขณะที่คุณ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับคุณอายุเท่าไหร่คุณหาเงินเก็บเงินมาได้เท่าไหร่นะฮะ
อืม อืม
นะครับโดนซะหุ้นปั่นหุ้นไหลโดนซะโดนให้เข็ดเททองเจ๊งแท้พอ
อืม
นะครับแล้วก็กลับไปเรียนดูว่าเราแก้เรื่องจิตวิทยาได้ไหมถ้าแก้ได้
อืม
ไปหาเงินมาใหม่ฮะคราวนี้อย่าทำแบบเดิมแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่มีเรื่องอื่นนะมีแค่นี้เอง
อ่ะนี่เลยหลัก
คือหุ้นเนี่ยมันง่ายแต่เราทำให้ยาก การเราอยู่ในหุ้นไทยเนี่ยพี่ถามว่าเรากำลังทำให้ชีวิตเรายากเพราะว่าอะไรมันขึ้นเดลต้าตัวเดียวคุณกล้าเล่นมันจ้ะ
ๆค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
การเล่นคุณก็เล่นเดลต้าไปใช่ไหมฮะหรือเล่น เยอะสุดก็คือ โอ้โห ดี ดับเบิลยู ของเดลต้าเยอะไปหมดเลยใช่ไหม
เพียบ <chuckles>
คุณจะเลือกตัวไหนอ่ะเออแล้วคุณก็กำไรอ่ะมันไม่โกงคุณหรอกนะคุณจะไปเล่นตัวที่มัน มัน time decay มันหมดแค่นั้นเองแหละใช่ไหม
เออเราลองนะคะ
เอ
ดีใจด้วยนะ
อแต่คุณต้องรู้ว่า
ค่ะ
เล่น ดี ดับเบิลยู ยังไงก็ไม่รวย
อืม
เล่นฟิวเจอร์ยังไงก็ไม่รวยเพราะพลาดทีเดียวหมดตัวใช่ไหม
อืม
เออเนี่ยต้องต้องพยายามเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะโอ้
ก็เสาร์อาทิตย์นอนหลับฝันดีวันจันทร์สัปดาห์หน้าจะมีการปรับฐานในฮ่องกงอะไรอีกเพราะถ้ามันปรับหนักๆก็ปิดพอร์ตไม่ต้องไปดูมัน เราพูดด้วยความมั่นใจว่าจีนกำลัง bullish นะครับ แล้วจีนกำลังจะขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะฮะ รอดูรอดูนะฮะ
อื
แล้วถ้าจะใหญ่ก็จะใหญ่จากหุ้นพวกนี้พวก
ม
tech
ว้าย นี่แหละ เด็กหุ้นพวกเทคนี่แหละนะ อ่ะทุกคนติดตามดูกันได้เลย พี่นิพนธ์
แต่หุ้น tech เป็นหุ้นที่ถือยาวไม่ได้ต้องเล่นเป็นรอบฟังให้จบ
ค่ะ อืม
เพราะ tech มันเปลี่ยนตลอดนะฮะมันจะเป็น cycle ใหญ่แล้วก็ลง
ค่ะ
เหมือนหุ้น commodity
ค่ะ
เออเหมือนกันเหมือนหุ้น commodity นะฮะ
อืมอืมเป็นรอบ
สไตล์เหมือนกัน
อ่า
ใช่ โอเค
โอเค ขอบคุณนะคะพี่นิพนธ์เดินทางแบบไปเที่ยวให้สนุกนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่นิพนธ์นะ นี่ก็ landing ปุ๊บนะคะ มาก็ทักมาเลยนะ